ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ Grow a Garden เกมปลูกสวนเพื่อความร่ำรวยของเราอัปเดตกันอีกแล้ว เขาว่ากันว่าเราสามารถขยายสวนของเราได้แล้วนะฮะคราวนี้มาเชื่อมั่นว่าสวนของหมาน่าจะต้องเจริญงอกงามร่ำรวยแน่นอน ไปดูกันดีกว่าฮะทุกคน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
อ่ะเฮ้ยลูกกระจอก husky กลับมาอีกครั้งกับเกมปลูกผักเพราะรักเงินเออเออเออรักธรรมชาติรักธรรมชาติ
เขาว่ากันว่ามันมีอัปเดตอีกแล้วแต่มีแต่เสียงล่ำลือว่าอัปเดตครั้งนี้มันห่วยมากเลยพี่เหรอ
ฉันไปสำรวจสำรวจมาแล้ว husky บอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่กากเกลือมะเขือเน่าที่สุดเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่ skin มาเดี๋ยวฉันพาเดินไปดู การที่เราจะเดินไปตรงนั้นเนี่ยด้วยเท้าของเราเนี่ยมันไม่ high fashion เราต้องใช้สิ่งนี้เน่
มาก็ไม่
ปะแจวาไป
นี่แหละเจ๊ผู้หญิง อุ้ยนี่ไงพี่เหรอ
ก่อนอื่นดูซิเกียร์มีอะไรหรือเปล่า
มันมีร้านใหม่ cosmetic ขายเครื่องสำอางปะเนี่ย นี่เลยทุกคนตอนนี้เราสามารถแต่งบ้านได้แล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแต่งไปทำไม
โอ้มันมีกล่องสุ่มด้วย husky
แล้วทุกคนดูราคาของมันสิฮะ
อุ๊ยอุ๊ยมานั่งสวยอ่ะขอจัดไปหนึ่งอัน
มาแอบช้อปปิ้งแล้วจำนวนหนึ่งพี่เหรอ
ฉันก็เหมือนกันมา husky ใช่ดีเปล่ากล่องสุ่ม
หมามีกล่องอันหนึ่งอ่ะ
เออ <laughs> ของแกมันไม่ใช่กล่องสุ่มของแกมันเป็นกล่องกล่องแปะป้ายอ่ะ
มันก็กล่องเหมือนกันเลยนะโด
ของฉันน่าจะเปิดได้ลองดูไหม
โอ้โนเราต้องไปวางไว้ที่ฟาร์มด้วยอ่ะ
ใช่แต่กล่องนี้เปิดได้เลยจับตาจับตูดของแกดูให้ดีๆไอ้ลูกกระจอก husky อ่ะอ้าว
แล้วลูกพี่ยังไม่รีวิวของในเจ๊ผู้หญิงเลยพี่ล็อกไม่รู้จักหน้าที่
เออโทษทีอ่ะอ่ะไหนแกลองเปิดดูซิเขามีอะไรมาขาย
นี่เลยทุกคนล่าสุดมันมีอัปเดตใหม่เนี่ยมันมีสวิงจับตัวอะไรไม่รู้
จับแมงมุมจับตั๊กแตน
มันช่วยให้เราเก็บผลไม้ได้ทีเดียวทั้งต้นเลยเหรอ
แต่ว่ามันขายแพงๆนะดูราคาซะก่อน
เอาพี่ล็อกซื้อมาแล้วนี่เหรอ
เออซื้อไปรีวิวได้แหละ
เนี่ยพี่ล็อกลองเก็บต้นไอเนี่ย coconut อะไรมะพร้าว
โอ้โหมะพร้าวเยอะมากคุณผู้ดูดู <laughs> ดูความดกดำของต้นมะพร้าวอ่ะลองเก็บนะสักต้นหนึ่งชึบ
อุ้ยนี่ไงหายทั้งต้นจริงด้วย
ว้าวอีกสักต้นหนึ่งอ่ะต่อเนื่องเลยอ่ะเก็บให้มันหมดเลยอ่ะ
ทุกคนดูสวนพี่ล็อกดิมันรกเป็นจำนวนมากเดินเข้ามาโดนงูฉกแน่นอน
แหมปากดีจากสวนแกเรียบร้อยตายแล้ว
เฮ้ยสวนหมาเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่ทุกคนหมาปลูกได้สิ่งนี้มาด้วยมูนเมลอน
ฉันกำลังจะลองวางไอ้ common gnome crate ดูมันจะมีอะไรหรือเปล่านะเมื่อกี้ติดค้างคุณผู้ชมไว้
นี่วางด้วยโอ้ยต้องครึ่งชั่วโมงพี่เหรอ
โอ้ husky ฉันรู้แล้วมันคืออะไร
คืออะไร
มันน่าจะเป็นไอหุ่นเซรามิกแต่งสวนน่ะ
อ๋อของตกแต่งอุ้ยกลางคืนมาเยือน
กลางคืนมายืน
ว้าว คืนธรรมดาคือเกลือ
นี่ตั้งแต่ถ่ายคลิปมันยังไม่ออกคืนวันจันแดงให้เราเลยนะเนี่ย
มาออกนอกรอบไหนลุงเอาเม็ดพันธุ์อะไรมาขายบ้าง
อ่ะร้านพืชพันธุ์ใหม่ใกล้ฉันดูสิ
เกลือ
เกลือล้วน
พี่ลองมาอยากรู้ไอ้เนี่ยผลเนี่ยราคาเท่าไหร่
ไหนผลไหน
มูนเมลอนนะลุงมูนเมลอนราคาเท่าไหร่ สองหมื่นห้าเอง
เฮ้ย husky ฉันแอบเห็นอะไรบางอย่างอุ้ยคุณผู้ดูชมครับนี่เขาอัปเดตมาอันนี้ดีนะเขาจะบอกว่าผลไม้เราเนี่ยมันติดสถานะอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย grow shroom เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าติดสถานะ wet
ใช่อะตอนนี้มันอัปเดตมันบอกด้วยนะว่านี่คือผลของอะไรเราจะได้ไม่ต้องงงกันเนาะ
ใช่เนี่ยดูทุเรียนบ้านฉันมันก็จะเขียนบอกเลยว่าติดอะไรบ้างอุ้ย celestial ติดวงติด wet ติดโอ้โหติดช็อคด้วย
จะว่าไปพี่ล็อกรู้เปล่าว่าอัปเดตครั้งนี้เราขยายสวนได้แล้วเนาะ
โอ้โหเรื่องสำคัญเอ้ยเรื่องสำคัญขนาดนี้แกเพิ่งมาบอกฉันได้ไงวะมังก็
แต่เราต้องมีตังค์เป็นจำนวนหมอ
ไหนมากเท่าไหร่
เนี่ยพี่ล็อกไปยืนดูตรงป้ายที่มันเขียน expand สิเหรอ
expand garden สองร้อยห้าสิบล้านเลยเหรอมันขยายได้กี่ด้านวะมังก็
มันน่าจะขยายได้รอบด้านนะพี่ล็อกแต่หมามีแค่สองร้อยล้านเอาไปช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์หมดแล้ว
ตอนนี้มันได้แค่ซ้ายขวาเองอะ
งั้นพี่ล็อกก็ลองสิเหรอ
เอาข้างไหนเดีย
ขวาร้ายซ้ายร้ายพี่
ขอบใจอาข้างนี้แล้วกันอะ expand ไปเลย บึ๋ง
ว้าวมันโผล่มาตึงหนึ่งเนี่ยพี่ล็อก
โอ้แต่สองข้างก็จะหล่อเท่นี่เอามาสองข้างเลยห้าร้อยล้านจัดไปผึงเต้
สุดยอดเลยพี่ล็อก
เอาแกไปขยายบ้างเด็
ผมไม่มีตังค์ผมมีสองร้อยล้านเอง
ฮัสกาอาณาที่ฮัสกี้อนาถาก็จะทำการบริจาคให้แกเองมามามาดิมา
เฮ้ยหมาขอโชว์หน่อยเหตุผลที่เงินหมาหายไปหมดอุ้ยว้าวซ่าพี่ล็อกนี่อะไรอ่ะ
อาจจะโชว์อะไรอ่ะไม่โชว์แล้ว
อันนี้น่าสนใจกว่าพี่ล็อก
อ่ะเอาไปหนึ่งอันจัดไป
อุ้ยขอไปถามราคาก่อนเลยลุงลุงกันเนี่ยราคาเท่าไหร่
จำได้ว่าห้าสิบล้าน
ว้าวห้าสิบล้านจริงด้วยพี่ล็อกขอบคุณมากเขามาจะเรียกพี่ล็อกเป็นลูกพี่ตลอดไป
แกก็จะมีตังพอที่จะขยายไร่นาของแกพอดีแหละในขณะที่ฮัสกี้มันยังขยายไร่นาไม่เสร็จแล้วจะขอเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันต้น candy blossom
นี่เลยพี่ล็อกสาเหตุที่เงินของหมาหมดเกลี้ยงนั้นน่ะเนาะ
ทำไม
มันเพราะสิ่งนี้
สิ่งไหน
หมาไปช้อปปิ้งของแต่งสวนมาวันก่อนให้ลองดู
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันบ่อที่มันมีผีเดอะลิงปีนขึ้นมาป่าวะแบบก็
เออพี่ล็อกหมาหมาทำมันความนิดหน่อย มันย้ายยังไง
เจริญแล้วครับคุณผู้ดูชอบ
เอิมทุกคนอ่ะมันย้ายยังไงอ๋อมันลากอย่างนี้นี่เองพี่ล็อกติดตองอ่ะ
แกดิติ่งตองนี่ละบ่อนี้เขาเอาไว้ให้เป็นน้ำเอาไว้ตักกินตักใช้นะไม่ใช่เป็นบ่อเอาให้แกไปอึใส่นะเว้ย
มันเป็นบ่อให้ผีโผล่ขึ้นมาพี่
แล้ว <laughs> ทำไมเทียนมาปักตรงนั้นอ่ะ
มันหล่อเท่และนี่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อุปกรณ์ทำมาหากินพี่ล็อกหมาจะเอาไว้ตรงไหนดี
เฮ้ยหม้อต้มชาบูเอาไปบนต้นไม้ได้ไหม
พี่ล็อกมันทำอย่างนี้ได้ด้วย
ทำไงอ่ะ
ตามหมามาเร็วเข้า
แกจะทำอะไรวะ
น่าจะไปต้มบนนั่น
<laughs> แล้วก็จะไปต้มชาบูกับแกได้ปะเนี่ย
มันหล่อเท่มากเลยมันปักไว้ตรงไหนก็ได้พี่ล็อกหมาชอบ
ชาบูของสไปเดอร์แมนครับคุณผู้ดูชม
และนี่เลยหมาจะกางร่มไว้แถวนี้พี่ล็อกดูนะ
อ่ะเอาเข้าไป
นี่กางร่มไว้แบบนี้หล่อเท่
เอาร่มไปปักไว้ตรงต้นแก้วมังกร
สวนหมาเนี่ยมันจะต้องใช้ไรแบบไม่มีใครเหมือนพี่ล็อก
จ้ะ
One hour later.
เสร็จแล้วนี่แหละการตกแต่งที่สวยงาม
<laughs> ไอ้หมาโง่นี่บ่อน้ำแกมันอยู่มิติไหนวะเนี่ย
ก็เวลามีใครมาเยี่ยมเยียนสวนหมาเนี่ยผีบ่อน้ำมันจะได้โผล่ขึ้นมาเซฮายอิราชัยมาเสไงพี่เหรอ
โถไอ้บ่อบ้าบอคอแตก
แล้วกล่องพี่เรามันเปิดได้ยังอ่ะ
<laughs> แล้วกล่องแกมันเปิดได้ยังอ่ะ
กล่องหมาเหลืออีกตั้งยี่สิบนาที
อุ้ยเท่ากันเลยฉันไม่รอแล้วมันมีตุ่ม skip time อยู่หมาโง่ฉันอยากรู้มันจะได้อะไร
พี่ร็อคใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหอย่าให้ใครเขารู้นะครับว่ายอดเงินเราเหลือแค่ร้อย Robux <laughs> ดูจนมากน่าเกลียดสุดๆอืม skip ไปหนึ่งทีให้มัน ready เลย ชึกกึกเปิดกล่อง ตัวอะไร เออ แค่นี้นะอืมได้ตัวนี้มาครับคุณผู้ชม
โนมเจ๊ผู้หญิงกัดลิ้นตัวเอง
<laughs>
และนี่พี่ร็อคมาว้าวว้าวว้าวมีโทริอีหน้าประตูด้วย
เอ้ยไม่ได้ประตูโทริอีอะเนี่ย
หรือจะเป็นโทริอุแล้วฮะ
หรือจะเป็นโทริอึ
โทระอุอีอาอาอาอูอีอา
อูอีทุย
นี่หมามีการปรับเปลี่ยนบ้านเล็กน้อยพี่เหรอ
อ่ะรีวิวสิ
นี่เลยก่อนเข้าบ้านต้องมีแสงสว่างเป็นมงคลเพื่อฮวงจุ้ยที่ดีเข้ามาปุ๊บก็เจอกับบ่อน้ำที่เดี๋ยวจะมีผีออกมาอีละชัยมาเส
แล้วมันมงคลกี่โมง
และนี่เลยหมาย้ายที่ปิ้งย่างมาไว้ตรงนี้แล้วเพื่อให้โดดเด่นเป็นสง่าพี่
<laughs> หม้อชาบูของสไปเดอร์แมนยังคงอยู่
แล้วไหนไปดูบ้านพี่ล็อกหน่อยพี่ล็อกแต่งอะไรเพิ่มเติมเปล่า
ก็มีประตูโทริอิโทริโอ
ประตูนี้มีแต่เมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ส่วนด้านข้างก็จะมีนี่เลยมานั่งที่มีที่นั่งอยู่สองที่แต่นั่งไม่ได้สักที่ขึ้นมายืนแล้วละกัน
โถอเนจอนาถคนทำเกมทำทั้งทีขอนั่งได้หน่อยไม่ได้เหรอ
อันเรียกม้ายืนไปก่อนส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นนี่เลย item ที่บ่งบอกถึงความเป็นสวนของฉันนั่นก็คือสิ่งนี้
ขี้หมา
ทุยก้อนหินไงล่ะบาก็เห็นไม่ได้ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลย
อู้ก้อนหินและนี่อะไร
อันนี้อันนี้ก็เป็นจอบที่ลักษณะเหมือนหลุมฝังศพถ้าเกิดว่าฉันทำการจนเหนื่อยเกินไปก็ฝังฉันตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> เผื่อตู้เย่ระหว่างขุดดิน
ทุกคนดูผลนี่ของพี่ร็อคดิมีทั้งดิสโก้เป็นทั้งดาวตกเป็นทั้ง Frozen แล้วก็มีสายฟ้าด้วย
แต่มันกากเกลือเชื่อไหมล่ะอ่ะไม่เชื่อลองดูดู
หกพันสามเลยนะพี่ร็อค
<laughs> หกพันเอาไปเถอะเก็บไปอมแทนลูกอมเถอะ
ปกติบลูเบอร์รี่มันกากกว่านี้เยอะเลยนะพี่ร็อค
ก็นั่นนะเจ
ถึงเวลาที่เราจะไปดูสวนของชาวบ้านเขาแล้วดีกว่าพี่ร็อคหมายอยากรู้ว่าคนอื่นเขาแต่งสวนกันเป็นยังไงว้าวสวนเพื่อนสวยจังอ่ะเนี่ยดูดิมีการแต่งสวนมีนมน้อยมีล่มน้อยกอยใจ
อุ๊ย husky นี่มันต้น moon blossom ที่เราไม่มีโอกาสได้ครอบครองนี่นา
ฮือฮือฮือแล้วทำไมมีไฟงานวัดด้วย
ว้าวซ่ามันเป็นเหมือนแบบเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจ husky อะไรอย่างงี้เปล่าวะ
อุ้ยมีชามน้ำหมาด้วย
จะ <laughs> เออว่ะเฮ้ยโอ้โหแล้วอะไรก็ซับซ้อนอีลุงตุงนางอ้าว
เอา ก็ไปซะแล้วไหนมาดูของเจ๊นี่โอ้โหไฟดิสโก้เต็มต้นมะพร้าวเอ้ยมะม่วงเอ้ยมะพร้าวถูกแล้วคือ
เฮ้อ
ในเจ๊อุ้ยเจ๊ก็มีประตูโทริอุโทริอีเหมือนกันนี่นา
โหแล้วดูพริกเจ๊ดินี่มันไม่ใช่พริกขี้หนูแล้วนี่มันพริกพริกขี้ช้าง
ทุเรียนก็ใหญ่บิ๊กบึ้มพอกันเลยนะพี่เหรอ
อุ้ยทุเรียนลูกนี้นี่น่าจะหลายตังค์นะ husky
เฮ้ยพี่ร็อคเรามาเยี่ยมเยียนสวนเพื่อนเราไม่ได้มาจิกของเพื่อน
โอเคโอเคไม่จิกก็ได้วะ
ทำไมไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนสวนหมาบ้างเลยสวนหมาออกจะหล่อเท่เนี่ยมีมีบ่อเดลิงด้วยเนาะ ว้าวสวนของเจ๊ผู้หญิงคนนี้ยังกับปราสาทพี่เหรอ
อุ๊ยเป็นแนว fairy tale husky มีลวดหนามด้วยมันจะทิ่มตำตูดหรือเปล่าวะ
อุ๊ยเขาติดป้าย keep out ด้วยพี่เหรอ
เออนี่จะเป็นป้ายที่เขาเปิดได้หรือเปล่าป้ายแบบที่แกเปิดอะแล้วมันสุ่มออกมาเป็นอันนี้
keep out ที่แปลว่าเข้าโลด
keep out นี่ก็แปลว่าเก็บออก husky เขาหมายถึงว่าให้เข้ามาเก็บผลไม้เขาออกไปได้ฟรีๆ
ทุยจริงๆเขาบอกว่าให้ออกไปห้ามเข้าพี่ล็อกทัวร์อันนี้ดูดีจังเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหมีทั้ง celestial มีทั้ง wet มีทั้งช็อกไอ husky เราไม่ได้เข้ามาจิกผลไม้ของเพื่อนบ้าน
และคุณมาทำงานยังอ่ะ
อุ้ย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 เขามีไก่ที่มีซอมบี้ขี่ไก่ด้วย husky
อุ้ยมีน้ำพุเซียนกบด้วยอ่ะ
ว้าวซ่าทำไมเขาโชคดีกันจังทำไมบ้านเราไม่มีอะไรอย่างงี้บ้างเลย
ทำไมเขาร่ำรวยกันจังล่ะอุ้ยเขามีแมงปอทองด้วยพี่ล็อกเราไม่มีด้วยซ้ำเรากาก
โอ้ยตัวนี้มันแบบเป็นตัวแรครับคุณผู้ชม
ลูกกูพี่บ้านเพื่อนมีออฟสบี และนี่ผลอะไรทำไมมันใหญ่ทะลุโลกขนาดนี้
husky ฉันว่าลูกหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านแน่นอนนี่ประเมินขั้นต้นนะ
เฮ้ยพี่เราก็ต้องมาเยี่ยมเยียนสวนเพื่อนแล้วไม่ได้มาจิกของ
ถ้าเราพิชิต obby เพื่อได้เราขออนุญาตจิกเมลอนผลหนึ่งได้ไหมอ่ะ
พี่ล็อกมายังขึ้นขึ้นไม่ได้เลย
มันก็
เฮ้ยเนี่ยหมาขึ้นมาได้แล้วฮือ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 ฮ่าฮ่าสุดยอดไปเลยเพื่อน ข้างบนนี่มีป้าย keep out อีกแล้ว
ฮึบ
เมื่อกี้อะไรวะแวบ
ไม่ไม่มีอะไรไปขึ้นแล้วสกี้จะไปขึ้นแล้วฝากแกรีวิวด้วยแล้วกันนะ
สุดยอดไปเลยเหรอพี่ชายมีออฟซวี่อยู่บนบ้านด้วยทำไงอะสอนหมาหน่อยดีไหมอยากมีบ้างอะ
จะกึกจะกึกจะกึกได้ละได้ละได้ละละ
ทำให้ล็อกหล่นระหว่างรูตรงนั้น
เจ๊เป็นจะยากเลยโถเอ้ยแค่นี้เอง
ไม่มีใครติงต้องหล่นรูตรงนี้หรอกนะพี่หรอก
มังก็เราถามเขาตรงๆเลยได้ไหมแค่ในแฮปบิ๊กเมลอน
พี่ล็อกขอเมลอนเขาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอาดีกว่าเราจิกไปเองโดยไม่ได้อนุญาตนะ
ปรากฏเขาย้ายเซิร์ฟหนีเราล่วงลงไปเลยนะพี่
<laughs> เลขหมายที่ท่านเรียกไม่มีการตอบรับในขณะนี้ว่ะ
ลูกก็ไม่กล่องมาเปิดได้แล้ว
จัดไปลุยโลด husky จะได้คำว่าอะไรครับคุณผู้ชม
เออ มีนการ์เดนเนอร์
<laughs>
คนสวนใจร้าย
เอาหันป้ายเข้าดิ <laughs> นี่หันป้ายเข้ามาด้วยเออ
แล้วไม่เอาแบบแบบนี้ไม่แฟชั่น นั่นแหละทุกคนอัปเดตใหม่ของ Grow a Garden ที่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มีแค่แต่งบ้านและของก็ราคาแพงมากๆเลยฮะทุกคนหวังว่าอัปเดตหน้าเขาจะอัปเดตอะไรที่มันสนุกกว่านี้เนาะใช่ไหมเว้ย
ใช่ husky แล้วฉันไม่ไหวแล้วแอบไปจิกสักเม็ดหนึ่งมันห้ามใจไม่ไหวจริงๆเฮ้ย <laughs>
ที่เราเก็บเป็นลูกอะ
หยิบถูกลูกแล้วโดนี่ไงว้าว ลุงลุงนี่ราคาเท่าไหร่ลุง เก้าล้านนี่ไง husky
เก้าล้านก็ยังดีนะเว้ย